กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ ในช่วงนี้ครับผมมีโอกาสได้พูดคุยกับบุคคลที่เรียกได้ว่ามีประสบการณ์หลากหลายด้าน แล้วก็เป็นบุคคลสำคัญของประเทศท่านหนึ่งเลยนะครับ ท่านเคยเป็นข้าราชการระดับสูง ท่านเคยทำงานอยู่ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ และปัจจุบันนี้ก็เริ่มผันตัวมาเป็นนักเขียนมีผลงานเขียนออกมาแล้วนะครับ ที่ชื่อว่าสดุดีคนอื่น แต่ในอีกมุมหนึ่งครับท่านเป็นนักลงทุนด้วย ตอนนี้กำลังสนใจในการทำธุรกิจนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จอยู่มากทีเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับ กับทางหม่อมราชวงศ์จัตุมงคล โสณกุลนะครับ วันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกัน สวัสดีครับคุณชายครับ ในมุมหนึ่งที่เป็นนักลงทุนเนี่ยหลายท่านอาจจะยังไม่ได้รู้ ตอนนี้เนี่ยนะครับทางคุณชายทำธุรกิจอะไรอยู่บ้างครับ
พื้นฐานหลักก็ทำ asset management นะฮะ
ครับ
บริษัทตั้งชื่อว่า asset managers
อืม
บริษัทอื่นเขาตั้งชื่อว่า asset management
ครับ
จะได้รู้ว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของ asset เราเป็นผู้จัดการ basically
เป็นผู้จัดการ อืมครับ ธุรกิจเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคนะ มันเผอิญมันมี ลูกค้าพื้นฐานอยู่เมื่อ สิบห้ายี่สิบ ปีที่แล้ว
อืม
พอทีแรกตั้งใจจะทำ fund ด้วยกัน
อืม
แล้วก็มันก็ไม่ work นะทำ fund นี่มันมันมันยากเหมือนกัน มันไม่ใช่ง่ายๆไป personality
ครับ อืม
ก็เลยแบ่งกันว่าเขาทำ fund
ครับ
ผมบริหาร asset
อืม ครับ
แล้วก็พอ fund ทำไปทำไป fund ก็ต้องขาย asset มันก็ถึงได้คนที่ทำ fund จะได้แบ่ง
อืม
ก็ พอเขาขาย asset เราก็ตามไป manage asset ให้คนที่ซื้อ เพราะว่า concept ง่ายๆ ก็คือไอ้สายนี้เนี่ย ซื้อ asset ในเมืองไทยได้ไม่ต้องมา
อืม
ทำให้หมด
ครับ
แล้วถ้าเขาจะสร้างเราก็มี พี เอ็ม ซี Project Management เขาจะทำอะไรเราก็มีคน ทำให้เบิกเงินกู้เงิน จ่ายเงิน
ครับ
ต่างๆ นานาพวกนี้เป็นเป็นพื้นฐานคือ asset man กลุ่ม
อืม
asset manager
อืม ก็คือมาคุยโจทย์ร่วมกันว่าอยากจะได้อะไรบ้างแล้วเราจัดการให้หมดเลย
ใช่ครับ แต่ว่าเราไม่ได้ take risk ด้วย เราก็บวก
อ่ะครับ
ใช้ว่ามี มีคนมีเงินเดือนเท่าไหร่แล้วก็ใช้ cost plus
อืม ครับ
มันก็จะมีคนอยู่จำนวนเยอะเหมือนกันที่อยู่ใน control ของเรา
อืม
เราก็สามารถทำอะไรได้ ก็ใช้อันนี้เป็น vehicle ที่ ไปลงทุนและตกลงของเราต่อเมื่อเรามีประสบการณ์แล้ว
อืม อืม อันนี้ทำมานานยังครับ
นานแล้วฮะสิบห้ายี่สิบปีแล้วก็ต้องต้องออกออกจากราชการก็
อืม
เกือบยี่สิบปี
อืม อืม ถ้าเปรียบเทียบกับตอนราชการต่างกันเยอะไหมครับ
โอ้ต่างกันฟ้ากับดินเลย เพราะว่าในราชการ พูดเก่งเขียนเก่งก็ทำอะไรได้ทั้งนั้น
อืม
ทำดีชาติก็เจริญ
ครับ
ทำเฮงซวยชาติก็เจ๊ง ไม่มีใครรู้หรอก
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าว่าทำได้เป็นส่วนคนส่วนไหนในราชการไม่ได้ทำอะไรเพราะเขา ไม่อยาก take risk ที่จะ มีความผิดอะไรเงี้ยนะ
อืม
ส่วนผมไม่ได้อยากอยู่ในราชการผมไม่เดือดร้อนก็ลุยลูกเดียว นี่ในเอกชนนี่คนละเรื่องกันเลย ในเอกชนนี่ บอกตรงๆเลย สิบห้ายี่สิบ ปีเนี่ย มันคนชอบพูดว่าต้องกล้าได้กล้าเสียไม่จริงหรอก ต้องกล้าเสียเท่านั้นเอง
อืม
เพราะว่าได้ไม่มีปัญหาอะไรหรอก
อืม happy อยู่แล้ว
แล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในบีในค้าขายปัญหาคือมันเสียได้ คนที่นิสัยไม่กล้าเสียก็ทำเอกชนไม่ได้
อืม
ต้องไปเป็นข้าราชการไปเป็นอาจารย์ไปเป็นลูกจ้างบริษัทใหญ่ๆอะไรพวกนี้
อืม
อย่างนั้นผมไม่เรียกว่าไม่เรียกว่า ทำธุรกิจ
อืมอืมครับ
ก็ ขายขายแรงงาน
อืม
กับฝ่ายเอกชนได้แต่ถ้าเผื่อจะลงทุนเองอะไรต้องกล้าเสีย
ครับ อืม Asset Management สิบห้าถึงยี่สิบ ปีน่าจะผ่านวงจรเศรษฐกิจมาหลายรอบนะครับ มีทั้งดีบ้างแย่บ้างช่วงที่แย่ๆ เป็นยังไงบ้างครับที่ผ่านมา
นี่เราไม่มีปัญหาเพราะเราก็รับเงินเดือนบวกเปอร์เซ็นต์
อ่ะลูกค้าเหรอครับลูกค้า
ลูกค้าในยี่สิบปีที่แล้วก็ไม่มีปัญหานักเพราะว่า asset management นี่มัน take care of ตัวเองนะถ้าคุณได้เงินมาซึ่งคนเขาก็ส่วนใหญ่ก็ยอมให้เพราะว่า เงินในโลกที่หมุนอยู่อยากหาที่ลงเนี่ยมันแย่
อืม
สักสาม trillion ดอลลาร์มั้ง
อืม
คราวที่แล้วที่ดูเนี่ย
ครับ
คุณก็เขาก็ให้คุณมายี่สิบล้านห้าสิบล้านเหรียญคุณทำกำไรเขาก็ให้ใหม่คนอื่นก็ให้ใหม่มันก็ work อย่างนั้นคุณทำสองโครงการขาดทุนติดต่อกันมันก็จบชีวิตคุณใน
อืม
asset management
อืมครับลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนไทยป่ะครับ
basically ต่างชาติฮะ
อ๋อเป็นต่างชาติ
คนไทยเขามีของเขาอยู่แล้วเนี่ยเขาผู้ใหญ่เขาก็รู้จักคนเขาก็รู้จักเขาก็ทำของเขาเอง
อืมครับ
เกือบเมืองไทยนี่เป็นเมืองซึ่ง outsource น้อยที่สุดเลยนะ
อืม
แม้กระทั่ง project management มาอะไรต่ออะไรพวกนี้ก็ส่วนใหญ่แต่บริษัทก็ทำเองหมด
อ๋อ
ขณะที่บริษัท ต่างประเทศแม้กระทั่งในอยู่เวลาอยู่ในประเทศตัวเองเขาจะ
ครับ
outsource งาน แยะมากเพราะทำให้ไม่ต้องคุมคน
อืม
ให้ให้เป็นอะไรจ่ายเงินต่างต่างตอบแทน
ครับ อืมครับ
ซื้อบริการไม่ได้ซื้อคน
ครับ ครับแล้วบริษัทของคุณชัยนะครับใช้โมเดลไหนครับ
บริษัทผมเป็นบริษัทฝ่ายที่อยู่อีกขาหนึ่งขายแรงงานขายคน
อ๋อ
กินเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
ผมผมก็ตั้งใจอยากได้อย่างนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยากกำไรจากงานอันนั้นแต่อยากได้
ครับ
base ที่ผม มีห้องนั่งทำงานมีผู้จัดการมีอะไรอะไรแล้วก็ผมก็
อืม
ตั้งหน้าตั้งตาพยายามที่จะลงทุนเอง
อืมครับช่วงหลายปีที่ผ่านมาลงทุนยากไหมครับ ในโลกเราตอนนี้ผันผวนเงินไปนู่นมานี่แบบไวมากเลย
มันถ้าถ้าคุณทำเป็นตั้งแต่แรกมันคงไม่ยากมั้ง
ครับ
ผมก็พวกคบฟู่นะเหมือนซื้อหุ้นก็ซื้อซื้อขายขายก่อนไม่ได้คิด ทำงานผมก็ไม่ได้อะไรคิดอะไรมากใครมาจ้างก็รับอะไรอย่างนี้นะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้ว เวลาจะลงทุนเนี่ยที่บอกถึงได้บอกว่าถึงตรงนี้เนี่ยหลังจากยี่สิบปีเนี่ยบอกได้เลยว่า คุณสมบัติ มันก็ต้องมีสองอันเท่านั้นอันแรกที่ว่ากล้าขาดทุน
อืม
นะครับเพราะมันขาดทุนได้
อืม
อันที่สอง ต้องเข้าใจว่าที่พูดว่า Angel Investment
อืม
Crowdfunding อะไร ขาดขาดทุนเก้าอัน
กำไรสักอันหนึ่งก็
กำไรอันเดียว คุ้มแล้วปัญหาคือมันต้องกำไรอันแรก
อ๋อถ้าขาดทุนติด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 ก็ลำบาก
คน แต่จริงๆ ratio ไม่ใช่เก้าต่อหนึ่ง ratio สักสามสี่ต่อหนึ่ง ทำยังไงถึงจะไม่ขาดทุนสามอันก่อน
อ๋อ อืม
เพราะขาดทุนสามอันก่อนก็ มันก็ไม่ได้ทำอันที่กำไรมันเหนื่อย
อืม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 ครับแล้วโดยส่วนตัวทางคุณชายลงทุนด้วยตัวเองไหมครับ
ลงฮะลงแต่ว่าส่วนใหญ่ซื้อในตลาดหุ้น
อ๋อ
เป็น ลงทุนใน บริษัทอื่น ที่ไม่อยู่ในตลาดหุ้นในในรูปโปรเจกต์ อืมเกือบจะแยกไม่ออกระหว่างบริษัทกับตัวผม
ยังไงครับ
เพราะว่าตัวบริษัทเองเขาว่ามีเงินที่ที่ผมถือนั่นอยู่แต่ก็มีคนอื่นถือหุ้นอยู่คนสองคน
ครับ
แล้วจริงๆแล้ว ผมถือหุ้นอยู่ตั้ง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ต้อง ดูแลบริษัทว่าถ้าจะลงเนี่ยผมต้องดูแลให้ลงได้จนไม่มีเงินผมก็ให้ยืมเงิน
อืม
แบบนั้นเพื่อจะให้บริษัทมันเดินเพราะถามว่าผมทำอย่างนั้นทำไมเพราะคนที่อยู่ในบริษัทคือตัวสำคัญที่ทำให้ผมลงได้
อืม ครับ
ในกรณีอื่น
อืม
เราไม่มีใครลองเดินเดินอยู่แล้วก็ เจอคนแล้วก็เจอโปรเจกต์แล้วก็ไปลงเงินทำไม่ได้หรอก
ธุรกิจแบบไหนที่คุณชายสนใจเวลาจะควักเงินลงทุนชอบประเภทไหนประมาณไหนครับ
จริงๆก็ชอบที่ว่าเนี่ยนะ Angel Investment ส่วนใหญ่มันก็อยู่ใน Health กับ ไอ ที
อืม
เพราะว่าสองงานนี้เป็น sector ซึ่งกำลัง เกิดความรู้ใหม่สูงมาก นะครับ
อืม
แล้วก็ไอ้ sector อื่นมัน ทีแรกทำร้านอาหารทำอะไรมันก็อย่างนั้นแหละ
ครับ
บ่ายเราทำดีเช้าก็มีคนทำดีกว่าบ่ายเราก็ ชนะเขาก็เล่นกันไปเป็น marketing อยู่ตลอดเวลาทั้งเหนื่อยทั้งไม่มีวันจบ ทั้งไม่ได้มีคุณสมบัติ พื้นฐานที่เรา มี comparative advantage
อืมครับ
ไม่ใช่ว่าเราทำแฮมเบอร์เกอร์เป็นอยู่คนเดียว
ครับ
อะไรอย่างนี้นะ ก็แข่ง แข่งแล้วนะใครจะออกแรงบ่อยกันมากกว่ากันมัน
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ return มัน
ครับ
return ก็ต่ำมากเพราะว่า ทุกคนทำได้เมื่อเป็นเช่นนั้นทุกคนก็กดราคาลงมาจนกระทั่งเกือบไม่มีอะไร
ครับ อืมเหมือนที่พวก marketing เขาชอบบอกว่าเป็น red ocean อะไรอย่างเงี้ยด้วยป่ะ
ครับ
อืมก็คือแข่งกันเยอะสุดท้ายคือกำไร
จริงๆจะรวยได้วิธีเดียวคือตั้งหา โฆษณาจนสำเร็จเรื่องแบรนด์อย่างเป๊ปซี่โคลาเอสอาจจะสำเร็จแล้วนะตอนนี้เก่งมากเลยเริ่มจากศูนย์มีกี่ปีเนี่ย
อืม
แล้วก็โฆษณาจนกระทั่ง S เป็นแบรนด์หนึ่ง
อืม
อย่างเงี้ย ถ้าไม่มีแบรนด์ก็ที่เป็นมันก็เป็นงานกรรมกรอ่ะเราก็นั่งเป็น
อืม
เรียกว่า commodity อ่ะนะ
ครับ
ไม่ใช่พอมีแบรนด์ปุ๊บเราเรียก เรียกเงินเพิ่มได้จากที่ว่าคนเขา ซื้ออันนี้เพราะว่าเขาชอบยี่ห้อนี้
อืมอืมแต่ถ้าเป็น health เป็น ไอ ที อย่างเงี้ยจะ
เห็นไอทีมัน new technology มัน
แพลตฟอร์มจะต่างกัน
new technology ของเก่าเกือบจะไม่มี
อืม
ปัญหาของ L ของ ไอ ที คือว่าถ้า ทำสำเร็จหรือไปร่วมลงทุนสำเร็จเนี่ย
ครับ
โอ้โหมันอยู่ไม่กี่วันนะ
อืม
มัน develop แล้ว patent จริงๆคุมอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่า ทำวิธีเพียนนิดผิดหน่อยคนนี้ใช้ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ไอ้นี่อีกคนก็มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
แล้วก็ ก็ดูอย่างไอ้เครื่องเจาะนิ้ววัดไอ้นั่นดู กดก็ไปใน คอมพิวเตอร์มีตั้งแปดยี่ห้อมันก็ suppose patented อ่ะเขาก็
อ่าฮะ
patent อ่ะของเราสี่เหลี่ยมอีกคนหนึ่งกลมอะไรพวกนี้
อืมอืม
ผิดกันนิดๆหน่อยๆถ้า
อืม
patent ครับผมก็ได้เวลาสัก สองปี หลังจากนั้นก็คนก็ copy หมด
ก็แปลว่ามันต้องมีนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ
ครับ
อืม
ทีนี้มันก็ง่ายสำหรับเราเพราะนวัตกรรมใหม่มันเกิดอยู่เรื่อยมันมีคนทำอยู่เยอะ
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็ เขาไม่มีเงิน เราก็พยายามถึงออกทีวีออกอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มีคนมาคุยด้วย
อืมอืมครับแล้วที่คุณชายบอกว่าเคล็ดลับสำคัญในการลงทุน ใน Angel Investment หรือ Angel Investor อะไรเงี้ยคือต้องอย่าให้เจ๊งอันแรกๆเยอะเกินไปเนี่ยแล้วแล้วคุณชายเลือกยังไงว่าอันไหนมันจะมี potential ฮะ
ก็ตอนแรกก็เจ๊งไปหลายอันนะ พอตอนหลังนี่ก็เออ รู้แหละมันทำทุกอันไม่ได้
อืม
ก็ เวลาทำ เดี๋ยวนี้มี จะเรียกว่าทีมงานแล้วเราก็เอาคนไอทีคนที่ฝ่าย
ครับ ครับ
ก่อสร้างของเรามานั่งแล้วก็ดูเปิดคอมพิวเตอร์ดูใครทำอยู่บ้างไอ้คนนี้เป็นไง
อืม
ทดสอบยาวไม่ใช่เห็นพวกชอบก็ทำต้อง
ครับ อืม
ให้เขามา present
ครับ
เทคนิคบอกเขานี่ไม่ได้ลงทุนนะมา present technical case อะไรพวกเนี้ยค่อยๆค่อยๆไล่ไป
อืมอืม อืม
แล้วต้องดูว่าเขาบางคนก็คิดว่าหลอกเอาเฉยๆก็มี
อืม
อะไรพวกนี้ก็ต้องก็ต้องก็ต้องเป็น
เรามา present ทุกคนเหมือนก็บอกว่าก็ทุกคนของตัวเองดีดีหมดดีหมดดีหมดเลยแล้วแยกยังไง
เราก็ต้องอ่านออกว่าของเขา มันดีไหมหรือว่า ถามเขาไอ้นี่เท่าไหร่เขาก็วู้วู้วู้อย่างนี้เราก็ไม่เอา
คือเราก็ต้องพอรู้ในธุรกิจนั้นอยู่
ต้องรู้ค่อนข้างดีก่อนที่จะลง
เราต้องค่อนข้างดีเลย
ต้อง ศึกษาจนค่อนข้างดีแล้วก็
เพื่อที่จะแยกได้ว่าเขาดีจริงไหม
เราก็ทำ market research ได้เนี่ยของมีกี่อย่าง
ครับ
คันอื่นเขาทำยังไงอะไรอะไรจนเขานั้น แน่ใจ
ครับที่คุณชายลงนี่เป็นสตาร์ทอัพในในบ้านเราไหมครับหรือว่าต่างประเทศ
ในในบ้านเราทั้งนั้นเพราะว่าในต่างประเทศเขา ไปอย่าง มันก็มีสองพวกนั่นนะจริงๆคือพวกประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ อืม
ซึ่งผมไม่มีเครือข่ายพอแล้วไม่มีไม่มี
อืม
connection กลับไปประเทศแบบอเมริกายุโรปอะไรเงี้ยซึ่ง เขานำเราไกลเหลือเกินทางด้านเทคนิคต่างๆ
อืม ครับ เป็นฝ่ายคุณชายเข้าไปหาหรือว่าเขาเข้ามาหาเรา
ทั้งสองฝ่ายฮะผมก็เนี่ยอย่างที่ว่าอย่างวันเนี้ยเดี๋ยวก็มีคนอย่างถ้ามีสัมมนาที่ไหนผมก็ไปนั่งทำเสียงเอะอะบ้างอะไรไปให้คนเขาเห็น
ใครอยากได้เงินก็มา present ก็ลองมาคุยกันดู
basically
เพราะว่ามันก็คือการ match กันระหว่างคนที่มีเงินกับคนที่มีไอเดีย แบบนั้น
แล้วพอได้ตัวยากอีกงานก็คือว่า ใครจะเป็นฝ่ายจัดการ
อืม
แล้วใครจะเป็นฝ่าย take risk เท่าไหร่
อืมอืมซึ่งอันนี้แล้วแต่ดีลเลยแล้วแต่คุยกันใช่ไหมครับ
แล้วแต่เดียว
เมืองไทยคำว่าสตาร์ทอัพเหมือนเป็นกระแสเข้ามาช่วงหลังๆเยอะมากตอนนี้คุณชายมองว่าเราเรามาถึงเลเวลไหนระดับไหนแล้วครับ
อืมมันใหม่ล่าสุดมันก็มีสตาร์ทอัพ กับฟินเทคอะนะฮะ
ครับผม
เรายังไปไม่ไกลเพราะว่าเราคนส่วนใหญ่แม้กระทั่ง นักลงทุนเก่งๆก็ยังไม่เข้าใจว่าสตาร์ทอัพกับฟินเทคมันต่างกับ เอส เอ็ม อี ยังไง
อืมครับ
นะอะไรพวกนี้
แล้วคุณชายสรุปคร่าวๆได้ไหมครับว่าต่างกันยังไง
เพราะจริงๆ เอส เอ็ม อี คือของที่คนก็ทำอยู่แล้ว small medium
อืม อืม
เขาก็อยากทำมากขึ้นสักเท่าตัว
ครับ
เขาก็ไปหาเงินมาลง เบิ้ลในสักห้าปี
ครับ
นะสตาร์ทอัพนี่คนละเรื่องกันเลยสตาร์ทอัพคือ อ ของที่เขา ค้นคว้าอยู่แล้วก็ market เขาอาจจะเป็น market เขาคือทั้งประเทศหรือโลก
อืม
เขาดูอยู่ว่าโลกต้องการอะไร
อืม
แล้วก็พยายามคิด ฉะนั้นวิธีที่เขาทำงานมันต่างกัน ของ เอส เอ็ม อี เนี่ยเขาก็ทำ Product ให้ดีแล้วเขาก็เบิ้ล ไอ้สตาร์ทอัพเนี่ยเขาดู Product ตอนจบไม่ใช่ตอนเริ่ม
อืม
เขาก็จะนั่งลองวิธีต่างๆลองอย่างนี้ลองอย่างนู้นลองอย่างนั้น
ครับ ครับ
จนกระทั่งมัน work พอ work ปุ๊บ multiple มันสูงมากเพราะตลาดของเขาคือโลกหรือคือทั้งประเทศ
อืม อืม
ก็ดูของไทยรู้สึกยังยังไม่ค่อยมีใครสำเร็จนะคือตอนนี้รู้แล้วสตาร์ทอัพคืออะไร
ครับ
แต่สตาร์ทอัพมันสตาร์ทยาก เพราะว่า
อืม
มันไปเลือกของซึ่งทำลำบากเหลือเกินไม่เหมือน
ครับ
เอส เอ็ม อี ทำขนมครก
อ่าอ่า
ขายอยู่วันละแสนก็
ครับ
ทำสองแสน
อืม
ไป ติดต่อเอาขายขนมครกในเซเว่น
อืม
ก็ต้อง มีเครื่องจักรเพิ่มอะไรเงี้ยเนี่ยพวก เอส เอ็ม อี
แต่ multiple จะไม่ได้เยอะเท่า
ไม่ multiple เขา
สตาร์ทอัพอย่างเรา เต็มที่ขยายเท่าตัวก็ก็เหนื่อยเต็มที่แล้ว
เท่าตัวสองเท่าตัวอะไรเงี้ยนะก็ดีกว่าดีกว่าเดิมเยอะ
อืม
แต่ว่าไม่ใช่เรื่องของการที่ครองโลก
อืมอืม เมืองไทยตอนนี้มีอะไรที่ที่ที่คุณชายลงทุนแล้วเริ่มรู้สึกสำเร็จมั้งครับ
ไอ้ไอ้
อย่าง
ในตอนนี้ยะยังอยู่เพราะผมทำ ไอ ที กับ Health เนี่ย
ครับ
ไอ ที นี่ก็มีปัญหาว่าผมเอง ทำไม่ค่อยเป็น นะครับ
อืม
ชีวิตคนละ อะไรนะคนละรุ่นกันตอนผมเกิดมันยังไม่มีคอมพิวเตอร์เลย ผมนี่ได้เรียนเศรษฐศาสตร์ได้ใน ปริญญาตรีได้ในสัก
ครับ
สองอาทิตย์อะเพราะมัน
อ่ะตอน ตอนนี้ก็ต้องหัดหัดไหมครับ
ไม่ไม่อะใช้แต่ว่าไม่ได้หัดเป็นตัวคนทำ
อืม
ก็เข้าใจมาในใน ในบริษัทก็มี ไอ ที
อืม
อยู่ไป install คอมพิวเตอร์ให้โรงแรมซอฟต์แวร์อะไรนะ
ครับ
แต่มันคนคนละชนิดกับคนที่เขียนหรือสตาร์ทอัพ
อืม ครับ
ผมก็พยายามใช้เขาก็ได้ได้แต่ให้เขา survey ให้อะไรอย่างนี้ให้ ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้สามารถเจอ คนอย่างนั้นนะทางทางด้าน health นี่ก็ได้มาอันหนึ่งซึ่ง health ตรงที่เขาต้องการเงินคือตรงที่ ทำเขาเรียกอะไรอะลงทดสอบ
อืม
ซึ่งมันใช้เวลานานทดสอบมันใช้หกเดือนปีผมก็มีอยู่บริษัทหนึ่งแล้วก็ลงทดสอบอยู่
อืม
ทำสำเร็จก็ก็น่าจะรวยนะถ้าเผื่อ
ถ้าสำเร็จ
ถ้าสำเร็จน่าจะสำเร็จแล้วถึงตรงนี้ถึงเกือบจะสำเร็จแล้ว
อืมอืม
แล้วก็มันเนื่องจากเป็นบริษัทใหม่มันก็จะมีปัญหาเรื่องคน
ฮะ
มากันสองคนสามคนเวลาไม่มีเงินไม่มีอะไรก็รักกันดีพอ เริ่มเดินเริ่มอะไรมันก็เริ่มมีปัญหาแล้วความคิดใหม่เหมือนกันอะไรอะไรพวกนี้แล้วซ้ำยังมีพวกผมเข้าไปอยู่อีก
อืมครับ
อ่าแล้วก็ มีปัญหาเรื่องการจัดการคนที่
ครับ
ทำสตาร์ทอัพทำอะไรมีจัดการไม่เป็นเพราะเป็นเป็นคนไอทีเป็นคน health
ครับ
แล้วทางผมเข้าไป จัดอ่านให้ก็ ก็ไม่ได้มาด้วยกันอ่ะมันก็
อืม
จะลงอะไรกันไหมเนี่ยยากครับถึงได้ fail เสีย
การเป็น Angel Investor นี่บทบาทมีมากขนาดไหน
มัน
หรือว่าแค่ลงเงินไป หรือว่าจริงๆต้องเข้าไปมีบทบาทกับการบริหารเลย
ที่ผมเขียนในหนังสือผมนะ ไอ้คนที่เป็น Angel Investor คุณสมบัติเขามีสองอย่างเขาถึงเป็น Angel Investor ได้ เขามี เงินเพราะเขาแก่แล้วทำงานเก่ง
ครับ
ออกมาตอนประสบ
ประสบการณ์
มีความสำเร็จในชีวิตออกมาอาจจะได้ severance pay เป็นล้านเหรียญเป็น
อืมครับ
ห้าสิบล้านร้อยล้านของฝรั่งบาทนะ แล้วเขาก็มีประสบการณ์ management นี้เราไม่ได้พูดถึงพนักงานพิมพ์ดีดเกษียณแล้วมาทำอะไรเรากำลังพูดถึง top management
อืม ครับ
angel investment เนี่ย หลายคนที่ ทำ เทคโนโลยีเนี่ยเขาก็อยาก manage ไหมบางคนก็อยากบางคนก็ไม่อยาก
หรือบางคนก็อดไม่ได้ พอเห็นปัญหาก็อยากจะเข้าไปแก้
บางคนก็ ไม่ ก็ ปัญหามันมีอยู่ว่านั้นอะว่าเขาไม่เคย manage และไอ้คนที่มาลงในฐานะ angel investment เนี่ยทั้งมีเงินทั้งเคย manage
อืม
แต่ก็ต้องฉลาดพอว่ามันมีคนเยอะ
อืม ครับ
ที่อยากจะ manage
ก็ต้องวางบทบาทตัวเองด้วย
ก็ต้องลงให้ถูกก็ล่อให้เขา
อืม
เข้ากับเราเพราะเรายอมให้เขา manage หรืออะไรก็ตามบางคนไม่อยาก
ครับ
manage เลยอยาก invent แล้วก็ทำ patent แล้วก็ได้
ครับ
ได้ส่วนตอบแทนไปอะไรเงี้ยมันก็ต้อง มันก็ต้องค่อยๆดู
อืม
แล้วไอ้นี่ก็เหมือนงานทุกอย่างอะ
ครับ
สิบยี่สิบไปแล้วสิบยี่สิบปีแรกนี่ก็คือลองทาง
อืม
ลองดูที่เฮาอีกไม่ได้มีใครมาอธิบายอย่างที่ผมอธิบายเลยนะที่ผมทำเนี่ยลุยเดียว
ก็
อ่านหนังสือคิดเอาเองแล้วก็ลุยเดี่ยว ต่อไปเขาดูอันนี้ดูอะไรก็คนอื่นก็จะได้ความรู้ได้อะไรอย่างนี้ไอ้นี่ผมเป็น
ครับ
บุกเบิกดวงผมเป็นงั้นว่าไม่ได้ทำอะไรสองหนแล้วก็ทำของใหม่ตลอด
อืม ต้องเป็นคนคอยเริ่ม
เป็นคนคอยเริ่มแล้วก็จริงๆก็อย่างนั้นเพราะทำทำทำแล้วให้ทำให้ไปให้ไปทุกวันไปเปิดไฟปิดไฟโรงงานเนี่ยทำทำไม่เป็น
หลายๆครับ อืม ครับ
อ่า
คุณชายบอกว่านวัตกรรมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่จะสร้าง multiple ให้ให้ธุรกิจมันโตได้เยอะๆมากๆ
ครับ
แต่บางคนก็บอกว่าเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยบ้านบ้านเรายังยังค่อนข้างที่จะน้อย อันนี้เห็นด้วยไหมครับ
ครับ ด้วยด้วยฮะเพราะว่ามันยาก มันยาก มันยาวมันนานมันยากแล้วคนต้อง ถ้าทำนวัตกรรมก็ต้องมันต้องมีความรู้ดีเก่ง technically good อย่างอันหนึ่งที่ผมดูอยู่ก็ฟินเทคนะฮะซึ่งฟินเทคเนี่ยมันต่างจาก ของอย่างอื่นคือ มันคือมันมีของหลายอย่างตอนนี้ที่เพิ่งเกิดใหม่ในห้าปีสิบปีนี้คือ พี ทู พี ที่ก็พูดคนไม่เข้าใจ พี ทู พี คืออะไร น่าสนใจมากเลยในแบงก์ชาติเนี่ยว่าตอนที่ ล้มละลายอ่ะประเทศอ่ะผมเขียนกฎหมายใหม่ผมก็ใส่สายที่สามเข้าไปสายระบบชำระเงิน
อืม
ในหัวผมก็คิดว่าอืม แบงก์มันหมดสมัยอ่ะ
อืม
มันส่งเงินก็จะมีคนมาตั้งระบบ รับเงินจากคนหนึ่ง
อืม
ส่งให้อีกคนหนึ่ง
อืม
แล้วก็เก็บไว้ชั่วคราวในเป็น saving
ครับ
อ่าก็เป็นเรียกว่าระบบชำระเงิน แต่ตอนนั้นก็รู้ว่าเทคโนโลยีกำลังเปลี่ยนพยายามเขียนให้กว้างๆตอนนี้มันไม่ได้ work อย่างนั้นตอนนี้เหมือนเหมือนใน Uber
ครับ
มีคนเข้ามาแล้วก็เขียนซอฟต์แวร์แพลตฟอร์มให้คนหนึ่ง ซึ่ง มี requirement เงิน อีกคนหนึ่ง มีเงินเกินให้เขาเจอกันเองเหมือนรถแท็กซี่ Uber ถึงได้ ชนะกฎหมายคมนาคมหมดเพราะ Uber ไม่ได้ไม่ได้เป็นบริการแท็กซี่
อืม
Uber แค่แต่เอาคนที่อยากขึ้นรถกับคนที่อยากให้คนขึ้นรถมาเจอกัน
อืม
ผ่าน Uber ไม่ได้ทำอะไรเลยมี มีคอมพิวเตอร์อยู่แล้วก็นั่งอยู่เฉยๆ
แค่นั้น
เวลาเขาเจอกันก็คิดกันเท่าไหร่ผมไม่รู้ผมไม่ได้ใช้นะ
อืม
แล้วก็ทำให้มีหลายชนิดหลายอะไรเนี่ย อันนั้นก็เป็น พี ทู พี ในด้าน requirement อันหนึ่ง
ครับ
ทีนี้ทาง FinTech เนี่ยมันก็ทำได้อย่างเดียวกันเพราะคุณ มีเงินเหลือคุณก็ไปฝากแบงก์คุณขาดเงินคุณก็ไปกู้แบงก์ ไม่เห็นจำเป็นต้องมีแบงก์เลยถ้าคุณเขียนโปรแกรมได้ดีพอ
ครับ
คุณก็เขียนโปรแกรมที่ คนที่มีเงินเหลือกับคนที่ขาดเงินเจอกัน
อืม
แล้วก็พูดกันเอง นั่นคือ concept ของมัน ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเข้าระบบชำระเงินหรือเปล่าแต่ผมพวกโหดนะกฎหมายสมัยนั้นมันสมัยประเทศเจ๊งอ่ะเขียนอะไรก็ได้
อืม
เขียนคนเดียวเขียนอะไรก็ได้ก็เขียนอีก
ครับ
ก่อนจะจบว่าไม่รู้นะ อะไรที่สำคัญ กับการเงินของประเทศ รัฐบาลประกาศด้วย กฎกระทรวงหรือกฤษฎีกาให้มันเป็น ระบบเงิน
อืม
ของแบงก์ชาติที่จะคุม
ครับ
เขียนไว้แต่เวลาเราเขียน เขียนเปิดแบบนั้นน่ะเขียนอำนาจไว้โดยไม่รู้ว่า product คืออะไร
อืมแค่เปิดช่องไว้
อืม
ตอนนี้มันมี Product ที่จะไปใช้ช่องที่ทางคุณชายเปิดไว้แล้ว
ไม่ใช่ถามว่าแบงก์ชาติคุมได้ไหมถ้าจำเป็นเกิดมันใหญ่
อ๋อ ครับ
ผมก็เขียนอำนาจ เปิดไว้เนี่ยแต่เดี๋ยวนี้คนอื่นก็ดันไปเขียนอำนาจศาลเปิดไว้มีศาลหนึ่ง
อืม
พันชนิดบางศาลรัฐธรรมนูญศาลอะไรอะไรทุกคนมีสิทธิ์ไปให้ฟ้องศาลว่า ทางรัฐบาลอ่านเกินเกินเกินเลยหรือเปล่า ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาของผมเนี่ยชี้เล่นสนุกดีแต่ผมคิดว่าคงจะเกิดขึ้นในสัก ห้าถึงสิบ ปีนี้
อืม
ที่ยังไม่เกิดขึ้นเพราะว่าฟินเทคยังไม่มีใครทำสำเร็จ
อืม
ถ้าทำสำเร็จมันจะกว้างมันจะไปเร็วมากเพราะว่า มันไม่มีนายแบงค์มาคั่นตรงกลาง
อืม
ทำ มีเงินเดือนสูงๆทำอะไรพวกนี้ ฟินเทคคนกลางเขาจะกินจากกินหัวคิวเขาไม่ได้กินเงินเดือนเขากินจากทุก transaction จะได้
ครับ ครับ
หนึ่งบาทสิบบาทอะไรผมก็แล้วแต่นะ นั่นมันจะเป็นระบบที่ efficient มาก
อืม
นะระบบ banking ก็จะเริ่มหายไป แต่นี่มัน
อืม
พี ทู พี นะเรายังไม่ได้
ครับ
crowdfunding มันคือ ไม่ใช่ พี ทู พี อ่ะมันคนจำนวนมากมาให้กับโปรเจกต์
ครับ
ซึ่งก็เป็นคนละเรื่องกับไอ้ fintech
ครับอ่ะเวลาเราค่อนข้างน้อยอยากให้คุณชายสรุปสั้นๆหน่อยถ้าใครอยากจะเป็น
ครับ
Angel Investor บ้างทำยังไงดีครับ
อินขอเงินหรือให้ลงเงิน
อยากจะเป็นคนที่มีเงินแล้วอยากจะไปหาธุรกิจอะไรนะ
งั้นหนึ่งก็ตัวเองก็ต้องมีเงินสองมีประสบการณ์
อืม ครับ
สามกล้าเสีย
อืม
เพราะ Angel Investment เนี่ย loss rate สูงที่สุดในทุกอย่าง เพราะคนที่มาหาเรายังไม่เคยทำแล้วทำไม่เป็น
อืม ครับ
แล้วก็ อาจจะอยากทำด้วย ถ้าเขาเราไม่ให้เขาทำเขาก็ อาจจะไม่ร่วมกับเรา
อืม
มันก็ต้องรู้ว่าเวลาเราลงกับเขาเราก็ต้องมีเงิน
ครับ
backup reserve ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ทำกับเขาเป็นค่อยๆค่อยๆพูดกันว่า quality control นี่ผมขอเขาไปดูเองได้ไหมอะไรเงี้ยพอมีปัญหาอะไรพวกนี้ ถ้าคนอยากทำก็ทำยังไงคนถึงจะรู้ มันก็มี สัมมนาอะไรเงี้ยนะ
อืม
สัมมนาของ อย่างที่ ที่ผมที่ผมทำผมเลือกทำยังไงก็ไปหา เอส เอ็ม อี Bank
ครับ
ว่ามีไหมที่คนเขามาขอกู้เงินแล้วคุณไม่ให้กู้เพราะว่าเขายังไม่เคยทำ
อืม อืม
เพราะนั่นคือ Angel Investment
นั่นคือ อ๋อเป็น target เราเลย
เท่าเขาก็ไปจัดอะไรมาเยอะแยะแต่มันก็ไม่ได้ work นะเพราะว่า เอส เอ็ม อี Bank เป็นราชการ
อืม
ขอเงินจากงบประมาณ มีปัญหาอะไรก็ขอเงินเพิ่มได้ ทีนี้ไอ้เอกชนมันไม่อย่างนั้น
อืม
มันเสียมันเสียเงินตัวเองไปเลย
ครับ
แต่เอกชนนี่เวลาจะคุยกับคนก็ต้องจับเขาเซ็นอะไร เอ็น ดี เอ non disclosure ครับเองจะไม่พูดกับคนอื่นหกเดือนปีอะไรเงี้ยนะเยอะแยะนี่ไม่พูดถึงการข้อตกลงนะพูดถึงการ coverage ว่าทำยังไงเราถึงจะไม่ใช่ทำกับตายหกเดือนก็ไปทำกับคนอื่นเลยอะไรพวกนี้
อืม
อ่ามันยากเหมือนกันมันก็เป็นเทคนิคที่ มันต้องอ่านใจคนเป็นพอสมควรว่าคนที่เขาคุยกับเรา นี่ท่าทาง เป็นคนบอกว่า พูดอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นบอกพี่ไม่เป็นไรผมมากับพี่จบเลยหรือเปล่าหรือว่าพอเป็นพวกที่ นั้นไม่ได้ก็ อีกการหนึ่งก็คือต้องให้คน รู้ว่าเราเป็นกลุ่มนั้นก็ ลงหนังสือพิมพ์ ออกทีวีทำอะไรไปเรื่อยๆนะก็มาให้คน เข้าใจคือโฆษณาผมก็คงไม่ไหว
ครับ
ต้องใช้ informal media ไปเพราะว่า ถ้าโฆษณาไปมันก็แพงแล้วก็ไม่รู้ว่าได้อะไรหรือเปล่า
อืม
คนที่ทำจริงๆ อีกถ้าตัวใหญ่นะ
อืม
อย่าง True ซี พี เขาทำเขาก็จัดการประกวด
อืมอืมใช่
แล้วเขาอันไหนเขาชอบ
ก็ลงทุนไป
เขาก็ ลงทุนที่ชนะเหรียญทองของเขาแล้วเขาไม่เอาก็มี
อืม
ผมก็ไม่เอาผมก็เดี๋ยวนี้ก็เข้าใจแล้วทำไมเขาไม่เอาเพราะเขาเขาเก่งเขามีคนมีทีมงาน
อืม อืม
ตอนนั้นผมใช้สมัยใช้ว่า มีโอกาส เอาก่อน
ครับ
ตอนนี้หลายอันแล้วที่ผมไม่เอาเพราะว่าเข้าใจแหละ
อืม เราก็มีประสบการณ์มากขึ้นด้วย
มัน failure rate มันสูงได้แล้วก็ถ้าเผื่อ กล้าเสียแล้วก็เสียไปเรื่อยๆมันก็
ครับ
มันมันไปไม่รอดหรอก
อืม
มันต้องกล้าเสียแต่พยายาม
เสียให้น้อย ด้วย
make sure มันไม่เสีย
<laughs> ได้ครับอ่ะเวลาน้อยไปหน่อยนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคงจะได้คุยกันอีกประสบการณ์เยอะมากแล้วคุยกับท่านก็สนุกมากทีเดียวนะครับวันนี้ขอบพระคุณครับคุณชายครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากผู้ชมต่อครับ